สวัสดีกันด้วยนะครับผมกับผมนะครับ Natter Rex วันนี้เราก็จะมารีวิว SH Figuarts Shinkocchou Seihou Gridman นั่นเองครับผม แม่วันนี้กลับมาทำคลิปอีกครั้งก็ เริ่มปีด้วยตัว แบบ เป็นความทรงจำในวัยเด็กมากเลยนะครับสำหรับ Gridman เพราะว่าเมื่อสมัยเด็กเนี่ยผมเนี่ย <coughs> เคยดูแผ่น เนี่ยมันจะเขียนว่า อะไรนะอุลตร้าฮีโร่ไซเบอร์เทคอะไรสักอย่าง แล้วมันจะหลอกเด็กซื้อด้วยการแบบ เป็นรูปอุลตร้าแมนแต่หัวเนี่ยเป็นกริดแมนซึ่งผมก็นั่นแหละครับ โดนหลอกให้ซื้อแล้วผมก็ซื้อมาดูแล้วก็เนี่ยกลายเป็นฮีโร่ตัวนี้กริดแมนหรือเดนโคโชจินกริดแมนนั่นเอง ซึ่งกล่องก็จะมีประมาณนี้นะครับ นี่คือข้างหลังกล่องนะฮะก็จะโชว์ตัวอย่าง action ก็จะ มีท่ายืนตั้ง pose ท่าลำแสงดาบกับโล่ แล้วก็ดาบ Gridman Sword แล้วก็ขวาน Thunder Axe นั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูข้างในกล่องกันเลยดีกว่านะครับไปเลยป้าย ซึ่งของในกล่องนะครับพอแกะออกมาก็มีด้วยกันประมาณนี้ อ้าวเฮ้ยกล้องไม่โฟกัส ก็จะมี ถาดใส่ตัว figure แล้วก็ถาดอุปกรณ์แล้วก็ ใบคู่มือ ใบคู่มือก็ตามฉบับของ SH Figuarts Shinkocchou Seihou กระดูกแท้จริงก็จะมีหน้าตาแบบนี้นั่นแหละครับ ซึ่งของในกล่องก็จะมี คำอธิบายเรื่องมือนะครับก็จะมีมือกำมือจับอาวุธซึ่งจะมี2แบบแบบจับอาวุธปกติกับแบบยื่นไปข้างหน้ายื่นแบบยื่นมืองอข้อมือ แล้วก็มือแบครับผมแล้วก็มือแบแบบเก็บนิ้วมือ แบบกางนิ้วแบบขยุมมือ ขยุมมือเป็นกรงเล็บมือชี้แล้วก็มือแบมือแบบผ่อนคลายครับผม แล้วก็จะมีลำแสงซึ่งก็จะเปลี่ยนด้วยการถอด acceptor ที่ข้อมือของ Gridman แล้วก็เอามาเปลี่ยนใหม่แล้วก็จะมีวิธีการใส่อาวุธนี่ แล้วก็ตัวโล่เนี่ยสามารถ พับมากลายเป็นขวาน Thunder Axe ได้นะครับแล้วก็มีอุปกรณ์เปลี่ยน สอนอะไรเรียบร้อยแล้วก็มีเตือนด้วยนะครับว่า ระวัง <laughs> มันเสียดสีกัน ซึ่ง ตรงเนี้ยตรงส่วนสะโพกกับเอวเนี่ยกับท้องเนี่ยมันเป็นยางนั่นเองนะครับเราก็ต้องระวังในส่วนของเราเองเนาะ ก็จะมีคำเตือนประมาณนี้แหละเนาะสำหรับใบคู่มือ เราก็มาดูในตัว figure ดีกว่า นี่ ตัว figure เนี่ยถือว่าทำออกมาได้สมจริงมากเลยนะครับผม สมแล้วที่เป็น Shinkocchou Seihou ครับ ออกแบบออกมาได้แบบเหมือนสูท actor จริงๆเลย สวยงามมาก เป็นตัวที่แบบดูสวยงามจริงๆนะ สำหรับผมนะ แฟนกริดแมนกรี๊ดกราดเลยจริงๆ ในส่วนของตัว figure นะครับผม detail โดยรวมนะครับ ถูกออกแบบมาอย่างปราณีตมากๆเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูตรงช่วง Acceptor นะ นี่ตรง Acceptor ผมว่าทำออกมาได้ดูดีมากเลยนะ แบบ สวยงามมากแล้วก็เป็น part ใสด้วยตรงนี้นะครับ ช่วง detail ส่วนหน้าตรงนี้จะไม่ใช่ยางแล้วตรงช่วงอกเนี่ย จะเป็นชิ้นแข็งๆเลยนะครับ แต่ตรงท้องเนี่ยจะนิ่มๆนี่แล้วก็ตรงสะโพกนิ่มๆ ก็ทำ detail ออกมาดีนะ ใช้สีน้ำเงินเป็นสี metallic เนาะ น้ำเงิน metallic ตรงนี้เป็น part ใสนะครับ แล้วก็ detail ตรงช่วงหัว ก็จะมีประมาณนี้ ตรงนี้เป็น part ใสอีกแล้ว ทั้งตาทั้งตรงตุ่มตรงหน้าผากนะครับ แล้วก็ข้างหลังนะครับ ก็มีการทำเส้นสีดำด้วยนะ แล้วตรงหัวก็เนี่ย เห็นไหมมีการทำเส้นสีดำให้ด้วย ตรงไอพ่นนี่ก็โห สวยงามมาก ตรงขานะครับ ก็เหมือนจะมีการแยกชิ้นมาด้วยเนาะ เหมือนจะแยกชิ้น ตรงเนี้ย ตรงช่วงเนี้ยแยกชิ้นมานะครับ แล้วข้อเท้าก็ โอ้ เป็น เห็นไหม มันเหมือนมันทำติดไว้ข้างในเลยอะ คือออกแบบมาดูดีดูดีโดยรวมนะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของจุดขยับกันเลยดีกว่านะครับ จุดขยับของตัวนี้นะครับ ช่วงหัวนะฮะ ก็จะเป็น ball joint เนาะ นี่ ประมาณนี้ ball joint หันซ้ายหันขวาได้ตามปกติครับ เงยหน้า ตรงคอข้างล่างก็เป็น ball joint นะ แต่ก่อนที่ผมจะทำคลิปเนี่ย ผมแอบเอาน้ำมันเคลือบ figure อะไอแบบที่เขาเอาไปเคลือบเคลือบพ่นๆกันอะผมก็แบบแอบทำให้โดนข้อต่อข้างในตรงคอเนี่ย เพราะว่ามันฝืดมาก ฝืดมากๆ ก็เลยต้องทำเนี่ยครับ ก็เลยทำให้แบบตอนนี้หัวแบบดูไม่ค่อยแน่นละ หัวตรงคอข้างล่างเนี่ยดูไม่ค่อยแน่นละ นี่ทำให้เงยหน้าได้ประมาณนี้นะกริดแมน นี่เงยหน้าได้ประมาณนี้เลย ส่วนก้มหัวเนี่ยจะก้มได้ไม่เยอะครับ นี่ครับ ติดดีไซน์ เพราะว่าชุดจริงๆของกริดแมนเนี่ยดีไซน์เขาก็มีตรงนี้นะ ไอ้ตรงแดงๆขอบกั้นตรงเนี้ย เพราะฉะนั้น figure ก็เลยทำให้มันก้มไม่ได้ เพราะมันติดดีไซน์ แต่ผมชอบตรงช่วงท้ายทอยนะเนี่ย เขาทำให้มันขยับได้ด้วย ซึ่งเจ๋งมากเลยทีเดียว ต่อมาช่วงแขนครับผม ตรงแขนนะครับ สามารถดึงออกมาได้อย่างนี้1 step ทำให้แบบหมุน 360 องศา แล้วก็เกาะไหล่นะครับ เกาะไหล่นี่เจ๋งมาก สามารถดึงขึ้นได้ด้วยนะ นี่ดึงขึ้นได้ ทำให้แบบมีอิสระในการขยับ แล้วก็ไอ้ตรงนี้ก็พับได้นะ นี่ พับได้ เห็นไหม โคตรเจ๋งเลยพับได้ เวลากางแขนมันก็จะไม่มีปัญหา มันก็จะไม่ติดขัดนั่นเอง นี่มันจะดูสมจริงมากเลยนะ พอมันพับขึ้นไปแบบเนี้ย แล้วก็ช่วงข้อพับครับผมเป็น double joint นี่ เป็น double joint แบบนี้ เวลาเก็บไปข้างหลังก็ดูเนียนนะ เห็นปะเออ มันดูดีมากเลย มันออกแบบสวย เป็น double joint ข้อมือหมุนได้ ตรงเกราะข้อมือสีขาวๆเนี่ยหมุนได้ แล้วก็ข้อมือตรงนี้ก็หมุนได้ ตาม step สไตล์ของ Figuarts อยู่แล้ว หมุนแล้วก็แกะได้นั่นเอง แล้วก็ตรงนี้ครับก็มี bicep ด้วยนะ นี่ bicep นี่มี bicep ด้วยว่าเจ๋งมากเลยทีเดียวตัวนี้ แล้วก็ butterfly joint นะครับผม butterfly joint ดึงออกมานิดนึงแล้วก็พับมาข้างหน้า ซึ่งทำได้เยอะมากเลยนะ สมมุติกริดแมนจะทำท่าชาร์จแบบ Grid Beam อ่ะ มันสามารถทำได้ออกมาโอเคเลย นี่ ถือว่า butterfly joint นี่คือเจ๋งมาก <laughs> มีคราบน้ำมันด้วย น้ำมันเคลือบ figure นะ ไม่ใช่น้ำมันแบบ นี่น้ำมันแบบที่น้ำมันแบบน้ำมันพืชอะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะไม่ใช่ไม่ใช่ ตรงแขนเราก็โชว์จุดขยับให้ดูแล้วเนาะก็มีประมาณนี้ครับ ส่วนช่วงลำตัวนะครับผมตรงช่วงอกจะก้มได้ประมาณนี้ เอียงได้นิดหน่อย คือมันฝืด มันจุดขยับมันฝืด มันเหมือน fix มากเลย มัน fix เอาไว้อะมันแน่นติด ก็เวลาก้มก็จะก้มได้ประมาณนี้เนาะประมาณนี้ ตรงพอด้วยเนื่องแบบตรงสะโพกเขาว่าเป็นยาง มันก็จะทำให้แบบก้มได้เยอะขึ้นนะ และยางก็จะแบบนูนๆไปข้างหน้า นี่ข้างหลังนะครับ เป็นบอกล็อตด้วยอยู่ข้างหลัง นี่ก็จะก้มได้ประมาณนี้ แล้วก็เงยได้ประมาณนี้ นั่นเอง เอียงข้างก็จะได้ประมาณนี้ แต่เหมือนจะเป็นจุดขยับตรงช่วงเอวซะมากกว่าเนาะ จุดขยับส่วนใหญ่ เอียงข้าง ช่วงเอวนี่ถือว่าฟรีมาก <laughs> แต่ตรงอกเนี่ยได้นิดนึง นิดเดียว นิดเดียวจริงๆ แล้วต่อมาก็เป็นช่วงขานะครับ ช่วงขาของกริดแมนสามารถดึงลงได้นิดนึง นี่ ว่ายหลุด <laughs> มันเป็น ball joint นะ ไม่มีปัญหานะ มันเป็น ball joint แต่ว่ามันวงสวิงมันกว้างกว่า มันไม่ตรงเนี้ยมันไม่เหมือนกับ ของอุลตร้าแมนไกอานะ มันจะไปเหมือนกับของไดนาแต่ว่า ball joint อ่ะมันใหญ่แล้วมันกว้างกว่า มันเลยแบบ ดูวงสวิงมันเยอะกว่า นี่ ยกขาได้ประมาณนี้ ไอ้ตรงนี้ก็จะไปดันกับ เกาะปะสะโพกนะ นี่ทำให้ยกขาได้ประมาณนี้ ไปด้านหลัง ได้ประมาณนี้ ลองเตะไปด้านข้าง ทำได้ประมาณนี้ นะครับ แล้วก็ไอ้หลุดอีกแล้ว <laughs> แล้วก็ ตรงเนี้ยก็จะหมุนได้ สะโพกตรงต้นขาหมุนได้ ถือว่าฟรีมากเลยนะจุดขยับขาเนี่ย แล้วก็ ข้อพับนะครับ พับได้ประมาณนี้ สุดได้ประมาณนี้เลย นี่ ส่วนข้อเท้า หมุนได้ครับ หมุนได้ นี่ เวลาหมุนตรงเกาะตรงนี้มันก็จะตามไปด้วยนะ นี่หมุนได้ ยกเชิดเท้าขึ้น เท้าก็กระดกขึ้นได้ครับ ยืดเท้าลงก็จะไปประมาณนี้ เพราะว่าตรงนี้มันไปด้วยกันเห็นไหม แล้วก็เอียงซ้ายเอียงขวาได้ นี่ เอียงซ้ายเอียงขวาได้ จุดขยับของกริดแมนโดยรวมก็ จะมีประมาณนี้นั่นเองนะครับ ส่วน Accessory นะครับผม วันนี้ผมก็จะมารีวิวตัว Accessory ก่อนเลย ซึ่งชิ้นแรกเนี่ยผมขอนำเสนอนั่นก็คือ โล่ครับ Barrier Shield ของกริดแมนนั่นเอง นี่ด้ามจับโล่นะครับ แล้วก็ตัวโล่ ก็ถือว่าทำ detail ออกมาดีมากเลยนะ ทั้งข้างหน้าข้างหลังเนี่ย ทำ detail ออกมาสวยมาก ตรงนี้เป็น part ใสนะครับ ซึ่งไอ้ส่วนของโล่เนี่ยเขาจะมีลูกเล่นคือ เล่นกับดาบกับอะไรเงี้ยได้ เนี่ย accessory ของโล่ก็จะมีเนี่ย อันนี้คือด้ามเวลาใส่ดาบพลาสมาเบดเข้าไปเวลามันเก็บมันจะอยู่บนนี้ นี่ จะอยู่บนนี้ แล้วก็ชิ้นส่วนนี้เวลาตอนทำ Thunder Axe ครับผม Thunder Axe เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าตอนเราทำ Thunder Axe เนี่ยจะเป็นยังไงกันนะครับผม ก่อนอื่นเลยเราต้องเริ่มจากการดึงไอ้นี้ออกมาข้างหน้าครับ มันเป็นแผ่นสไลด์นะ เนี่ย เป็นแผ่นสไลด์ดึงมาข้างหน้า แล้วก็พับไปด้านหลัง ครับผมก็จะมีหน้าตาประมาณนี้ครับ แล้วก็สไลด์ดันกลับ แล้วก็พับ นี่ ได้แล้ว เราก็จะได้รูปทรงของขวานแล้วนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องดึงอันนี้ออก ชึบ แล้วก็เสียบอันนี้เข้าไป ตรงปลายอันนี้ถือว่าคมมากเลยนะ ใครเล่นก็ต้องระวังกันด้วยนะครับ อ้อ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เวลาเราติดอาวุธนะฮะ เวลาเราติดด้ามจับเนี่ย เราต้องดูให้ดีๆนะครับ โดยการเราดูเราต้องดูข้างนี้ แล้วมันจะมีตรงเนี้ยเหมือนตัว L เห็นไหม มันก็จะตรงกับร่องข้างในอันอย่างนี้นะครับ ต้องติดอย่างนี้นะ ติดมั่วๆไม่ได้นะ มั่วๆนี่คือพังเอานะ นี่ เวลาใส่เข้าไปก็ใส่เข้าไปเลย ได้แล้วครับผม Thunder Axe ให้ Gridman ถือนั่นเอง นี่ แต่ถ้าเกิดเราอยากได้เป็น Gridman Sword นะครับ ก็ต้องถอดก่อนนะครับผม ถอดอันนี้ออกมา ถอดด้ามจับ ดึงโคตรแน่นเลย แล้วก็ใส่อันนี้กลับเข้าไป แล้วก็ดูช่องที่ผมบอกนะครับ ดูช่องเหมือนกันไหม ใส่กลับเข้าไป แล้วก็เอาดาบนะครับ ติดขึ้นไปข้างบนเลย และเราก็จะได้เป็นดาบ Gridman Sword นั่นเอง ให้ Gridman ถือนะครับ นี่ ซึ่ง detail เนี่ยสวยมากเลยนะ ในด้านของอาวุธเนี่ย แม้ว่าในปัจจุบันอาวุธชิ้นนี้ของ Gridman จะถูกทำลายไปแล้วโดยคานดิจิเฟอร์นะครับอ้อแต่มีจุดสังเกตอย่างหนึ่งที่ผมเพิ่งสังเกตได้เอาแล้วกัน คือไอ้ตรงตัวหมุนของอาวุธเนี่ย คุณเห็นไหมครับ มันเป็นสนิม ผมไม่รู้ว่าเก็บนานเกินไปหรือเปล่า <laughs> เหมือนขึ้นสนิมเลยอะตรงเนี้ย เห็นไหม <laughs> คนอื่นอาจจะไม่เป็นเนาะ ไม่รู้ดิ แต่ผมเห็นอะ ผมดันมาเห็นไง ใช่ แล้วก็ทำกลับมาเป็น barrier shield เหมือนเดิม นี่ โคตรเจ๋ง แล้วก็ดาบ Plasma Blade ครับผม ให้ Gridman ถือนั่นเอง ซึ่งถือว่าเจ๋งมาก แล้วเราก็มาดูในส่วนลำแสงเนาะ ลำแสงก็จะเป็น part effect ที่ติดกับ Acceptor ไปเลย แบบนี้นะ ตัวจอยก็จะมีประมาณนี้ แล้วเวลาเราเปลี่ยนเนี่ย มันก็ง่ายมาก นี่ เราแค่หยิบ Gridman ขึ้นมา ตั้งท่าลำแสงครับผม จัดท่าลำแสงนิดนึง ให้มันตรงๆนะ แล้วก็แกะออก แกะออกง่ายๆมาก ด้วยการดึงนิดเดียวหลุดแล้ว แล้วก็เอาเนี้ยใส่เข้าไปแทน ปึ๊บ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  นี่ เราก็จะได้ลำแสงเอฟเฟกต์ Grid Beam นั่นเองนะครับ ให้ Gridman ของคุณเนี่ยจัดท่าเท่ๆได้เลยตามสบาย ถือว่าครบถ้วนดีนะ ครบครันดี แล้วก็ที่เหลือก็เป็น part พวกมืออะไรต่างๆนะครับ ก็แล้วแต่ว่าเราจะจัดท่าเป็นแบบไหนเนาะ มือจับอาวุธแบบงอมือไปข้างหน้า มือจับอาวุธ มือแบเป็นสัน แล้วก็มือแบแบบเก็บนิ้วโป้ง มือกางนิ้วแบบ จิกๆหน่อยๆ มือกางนิ้วแบบสบายๆ มือชี้หน้า แล้วก็มือจับอาวุธ ก็มีมือด้วยกันประมาณนี้ ถือว่าเยอะมากเลยนะผมว่า มีมือที่เยอะดี มันจะทำให้การจัดท่าของคุณเนี่ยหลากหลายมากเลยนะครับผม เดี๋ยวผมขอใส่กลับคืนไปก่อน ชึบ นี่ เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะมาฟังสรุปกันท้ายคลิปนะครับผม โอเคครับ สำหรับการสรุปท้ายคลิปนะครับ ผมอยากจะบอกว่า figure ตัวนี้เป็นอีกตัวที่ สำหรับแฟนๆ Gridman เนี่ยน่าจับจองกันมากเลยนะครับ เพราะว่าเป็นอีกตัวที่ถือว่า Figuarts เนี่ยบันไดธรรมชิเขาออกแบบมาได้แบบประณีตแล้วก็ดูตั้งใจมากเลยนะ ผมมองว่าเป็นอีกตัวที่น่าเก็บสะสมมากเลยจริงๆ ไม่ว่าจะทั้ง detail ทั้งสีทั้ง รูปทรงรูปร่างที่ดูสมจริงเหมือน suit actor เนี่ย ผมว่า มันสวยจริงๆอ่ะ มันสวยมากๆเลย คือแม้ว่าตรงสะโพกกับ ตรงท้องเนี่ยหรือเอวเนี่ย มันจะเป็นยางก็ตามนะ แต่ว่ามันก็แข็งแรงอยู่นะ มันไม่ได้แบบ อ่อนยุบเย็บหรืออะไรขนาดนั้น มันแข็งแรงมากเลยนะครับผม ซึ่ง มันก็ ต้องรอดูกันต่อไปนะ แต่ส่วนสีขาวเนี่ย เป็นส่วนที่น่ากังวลที่สุดนะ ตามตัวกริดแมน เพราะว่า มันจะเหลืองเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ <laughs> มันเป็นปกติของธรรมชาติพลาสติกนะครับ ก็ต้องทำใจตรงนี้รอไป ซึ่งผมก็หวังว่ามันจะช้านะ มันไม่ได้แบบเร็วขนาดนั้นหรอก แต่ก็ต้องรอดูกันไปครับผม แต่สำหรับใครที่ชอบกริดแมนนะครับ ผมบอกได้เลยคำเดียวว่าจัดเถอะครับ จัดเลย ซื้อไปเลยครับผม แล้วก็คะแนนของ figure ตัวนี้นะครับ ผมให้อยู่ที่ 9 เต็ม 10 ไปเลยนะครับผม 1 คะแนนที่ผมหักไปคือตรงช่วงอกที่มันขยับดูไม่ค่อยจะฟรีเท่าไหร่ มันติดติดขัดขัดมันดูฝืดๆไปนิดนึงเนาะ ตรงอกโดยเฉพาะตรงอกเลย แต่ที่เหลือนี่คือแบบ ให้ไปเลย ให้ไปเลย สำหรับ 9 เต็ม 10 ก็เป็นคะแนนที่เจ๋งมากๆเลยทีเดียวนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผม ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกด like กด share กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆน้อยๆนี้ของผมด้วยนะครับผม ก็ไม่มีอะไรจะฝากแล้วครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เย้